ตัวเราเนี่ยมีธาตุดินน้ำลมไฟทั้งสี่แต่ธาตุดินนี่หนักกว่าเพื่อน แล้วก็เป็นธาตุที่เราจะต้องยืนอยู่บนโลกใบนี้แล้วก็เกี่ยวกับดินที่เราทำอาชีพเครื่องปั้นดินเผาก็เลยตั้งชื่อบ้านว่าชื่อบ้านธาตุดินค่ะความฝันหรือความมุ่งมั่นของเราก็ยังคิดอยู่ว่า อยู่กับงานดินเนี่ยแต่ว่าเท่าที่แรงจะมีอยู่ทำได้แล้วก็
ครับ
คนเห็นคุณค่าของงานดินค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม คนไทยหัวใจไม่ท้อวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมายังพื้นที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เพื่อมาตามหาคู่สามีภรรยา เจ้าของผลงานเครื่องปั้นดินเผาชิ้นนี้ครับทำให้ผมต้องติดตามมาถึงที่นี่ครับ บ้านธาตุดิน เดี๋ยวเราเข้าไปพบและพูดคุยกับทั้งสองท่านกันเลยครับ สวัสดีครับลุงปื๊ดสวัสดีครับป้าปางครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่ผมติดต่อมาเพื่อจะมาทำเวิร์กช็อปอะครับ
อ๋อบ้านธาตุดินยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผมเลยมาแต่เช้านี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเตรียมดินเนี่ยแหละค่ะ
แล้วเสร็จแล้วครับ
สักครู่ค่ะจะ
โอ้ครับ
รอได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับแสดงว่าต้องเตรียมดินก่อนตอนนี้
ค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้ทำตั้งแต่เช้าอดปั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นผมถือโอกาสตอนนี้คุยเกี่ยวกับที่มาที่ไปของบ้านธาตุดินได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
อ๋อดีครับ
เรื่องมันยาวนะครับ
โอ้ยินดีครับ ป้าปางลุงปือครับก่อนอื่นผมอยากทราบครับว่าที่มาที่ไปของคำว่าบ้านธาตุดินนี้มาจากอะไรครับ
คือในส่วนตัวในความคิดของป้าคิดว่าตัวเราเนี่ยมีธาตุดินน้ำลมไฟทั้งสี่แต่ธาตุดินนี่หนักกว่าเพื่อนแล้วก็เกี่ยวกับดินที่เราทำอาชีพเครื่องปั้นดินเผาก็เลยตั้งชื่อบ้านว่าชื่อบ้านธาตุดินค่ะ
ครับ อืม อืม แล้วตัวป้าปางกับลุงปื้อเองจริงๆแล้ว ต้นตระกูลมีพื้นฐานในการทำเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยหรือเปล่าครับ
ป้าไม่ใช่ค่ะแต่คุณลุงมีส่วน
มีส่วนยังไงครับ
ก็บ้านหลังนี้เป็นบ้านของบรรพบุรุษผม แล้วเขาก็ประกอบอาชีพ
ครับ
ทำมาค้าขายแบบแจวเรือไปขายเขาก็ปั้นหม้อเล็กๆหม้อข้าวหม้อแกงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทางนี้ก็เอาเครื่องปั้นดินเผาไปแลกปลาเค็มมั่งอะไรบ้างหมากพลูอะไรพวกนี้ค่ะ
เหมือนวิถีดั้งเดิมเลยฮะ
ใช่ค่ะ
แต่เดิมก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ทั้งลุงทั้งป้านี่ทำอะไรฮะ
คุณลุง
ผมก็รับราชการอยู่หน่วยโสตแพทยศาสตร์จุฬา
ทำตั้งแต่ปีไหนครับ
20 กว่า
อย่างป้าปางล่ะครับ
ป้าปางก็เคยทำงานในกรุงเทพมาก่อนค่ะ
ครับ
ทำงานบริษัท แล้วก็ออก มาอยู่กินกับคุณลุงที่นี่แต่คุณลุงอ่ะ
ครับ
ออกจากงานที่ รับราชการที่โรงพยาบาลจุฬา
ครับ
ก็มาตั้งโรงกระถางที่เกาะเกร็ดนี่เลยอ่ะ
อืม
หมู่เนี่ยค่ะหมู่6เนี่ย
ก็เลยกลับมาเปิดโรงเขาเรียกทำโรงงานเอง
ค่ะ เป็นเจ้าของโรงงานเองเลยค่ะ
ครับ โอ้จริงๆแล้วทั้งคู่ออกจากงานประจำแล้วกลับมาเปิดโรงงานที่นี่มีพื้นฐานการทำเครื่องปั้นดินเผามาก่อนไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเอาแล้วไปเรียนรู้ที่ไหนครับ
วิถีชีวิตคนที่นี่ที่เขาทำกันอยู่เราก็ใช้วิธีครูพักลักจำอะค่ะ
ครับ อืม
ตอนที่หัดปั้นทำลงกระถางใหม่ๆก็แค่3
ฮะ
เดือนก็คือปั้นจานรอง
โอ้กลายเป็นครูพักรักจำแล้วก็เริ่มทำเอง
ใช่ฮะ
ป้าด้วยสิครับแล้วป้าได้ปั้นกับเขาด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
อืม
ก็ใช้วิธีให้คุณลุงปั้นแล้วก็ให้คุณลุงส่งมาให้แล้วป้าก็แกะอย่างเงี้ยค่ะ
แกะแบบแล้วมีพื้นฐานการแกะมาก่อนไหมฮะ
แกะ ไม่มีเหมือนกันค่ะ
และช่วงแรกๆที่เราเรียนรู้ฝึกฝนใช้เวลาอยู่นานไหมครับกว่าจะเกิดความชำนาญจนเป็นอาชีพได้ฮะ
สำหรับป้าก็นานเหมือนกันนะคะแต่สำหรับคุณลุงนี่
ครับ
ก็มีใจรักมากกว่าแล้วก็
ครับ
สัมผัสแล้วก็คุกคีมากกว่าก็จะเป็นได้เร็วกว่าป้าค่ะ
ครับ แต่ก่อนเขาสอนกันไหมครับ วิชาพวกนี้
ก็มีนะคะมีบางคนเขาก็เป็นคนนักปั้นนักอะไรเงี้ยเขาก็จะถ่ายทอดให้สอนให้
ครับ ครับ
แต่อย่างนี้ไม่มีเลยค่ะไปยืนดูเขา
อืม
แล้วก็กลับมาคุยกันเองแล้วมาประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือเองเพื่อจะทำงาน
ทำอย่างนี้ทุกวี่ทุกวัน
ค่ะ
มันนอกจากการปั้นแล้วเรามาเริ่มต้นทำงานเนี่ยเราต้องเรียนรู้หมดทุกอย่างที่คนอื่นเขาทำได้
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นพอเราปั้นได้แล้วของเข้าเตาได้แล้วเราต้องเรียงเตาเป็นเราต้องเผาเตาเป็นเร่งไฟจนกระทั่งปิดเตา
อืม อืม โอ้คือต้องทำให้เป็นครบทุกกระบวนการ
แล้วก็เอาออกมาใหม่แล้วก็เข้าไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยต้องเรียน
ใช่ค่ะ
ครับ
รู้ให้มันควงกันให้ได้ต่อเนื่องกันให้ได้
ครับ
ถ้าวันนี้คุณเจอรี่จะมาเวิร์กช็อปที่นี่เดี๋ยวป้ายินดีถ่ายทอดให้หมดเลยค่ะ
ครับ โอ้โหนี่แสดงว่าผมสงสัยนี่ถามทั้งลุงทั้งป้าได้เลยนะครับ
ได้ค่ะได้
ได้ครับ
ก่อนจะไปปั้นผมว่าผมขอเข้าไปสร้างแรงบันดาลใจไปดูแบบอย่างหรือตัวอย่างสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 70 ปี ว้าว
เชิญค่ะเนี่ยน่ะงานของบ้านป้า
ครับที่วางอยู่ทั้งหมดเนี่ยครับ
ใช่ค่ะแต่จริงๆนะที่คุณเห็นนี่ก็คือส่วนที่เหลือ
ครับ ครับ
ที่จำหน่ายไปอะไรไปหรือเขาสั่งทำนี่มากกว่านี้ค่ะ
ครับ อ๋อเหรอครับเอาแล้วไปอยู่ไหนหมดเหรอครับ
ค่ะ ขายไปมั่งทำส่งเขามั่งค่ะ
ขายหมดแล้ว อยากทราบไงมันมีทั้งการขึ้นแบบกับลายนี้ ป้าทำทั้งสองอย่างไหมครับหรือว่าแบ่งหน้าที่กันทำเนี่ย
คุณลุงปั้นค่ะป้าไม่ได้ปั้นป้าจะเป็นคนแกะสลักลุงนี่ทั้งปั้นทั้งแกะเลย
อ๋อ โหนี่ อ๋อลุงก็แกะได้ด้วยเหมือนกันฮะ
ฮ่าแต่ก็จะเป็นชิ้นงานของแกแบบลักษณะเรียนธรรมชาติ
โห ครับ
ต้นไม้ใบหญ้าดอกกุหลาบดอกพุดตาล
ครับ ครับ
ดอกโยธกาอะไรอย่างนั้นนะคะแต่ส่วนป้านี่จะเป็นพวกลายไทย
ครับ นี่อย่างที่ผมถือนี่ป้าหรือลุงฮะ
ค่ะ ป้าค่ะ
ป้าเลยครับโห
ค่ะ
อย่างลูกหนึ่งนี่ใช้เวลาทำนานไหมฮะ
สำหรับป้าแกะวันเดียวค่ะ
วันเดียวฮะ
ค่ะ
ป้า จริงเหรอเนี่ย
จริงค่ะแต่มันต้องประดิษฐ์เครื่องมือนะคะ
โอ้ ฮะเครื่องมือที่จะช่วยในการแกะ
ใช่ค่ะ
ครับ อยากรู้เหมือนกันครับว่าอย่างดินต้องใช้ในการปั้นเนี่ยฮะ เราหาจากที่ไหนมาเนี่ยครับ
คือป้าซื้อเขา
ครับ ซื้อเหรอครับ
สั่งซื้อเขาค่ะจริงๆแล้วดินเหนียวในประเทศไทยเราเนี่ยที่จะมาทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ย
ครับ
ในประเทศไทยเราเนี่ยมีแค่3จังหวัดเองนะคะ
ครับ
กรุงเทพมหานคร
ครับ
นนทบุรีปทุมธานีตอนนี้มันเป็นที่อยู่อาศัยของคนหมดแล้วอันนี้ดินที่อ่างทองแสวงหา
ครับ อืม ครับ
คุณลุงก็ต้องมาผสมผงเทาค่ำเพื่อช่วยให้ดินมันเหนียวขึ้น
โอ้ไม่ใช่ว่าได้ดินมาแล้วก็มาปั้น
ไม่ใช่ค่ะต้องมาผสม
และดินแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอีกด้วยฮะ
ใช่ค่ะ
ป้าปางครับอย่างผมเห็นนี่หลายๆชิ้นเป็นสีดินครับแต่บางชิ้นนี่มันเป็นเนี่ยสีดำมันคือดินดำฮะ
ไม่ใช่ค่ะเราเผาค่ะ
เผาอุ้ยทำไมเผาแล้วดำขนาดนี้ฮะ
มันมีกรรมวิธีในการเผาก็คือมีตัวช่วยด้วยเป็นขี้เลื่อยค่ะขี้เลื่อยต้นไม้เนื้อแข็งนะ
อืม
เราผสมลงไปเนี่ยต้องกบมิดเลยนะคะ
ไปฝังลงในขี้เลื่อยที่ว่าฮะ
เออใช่ค่ะต้องกบมิดเลยค่ะ
โอ้แล้วมันออกมาสีดำเลยฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ความมหัศจรรย์นะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็เรียกหม้อน้ำต้นค่ะ
โอ้อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
หม้อน้ำต้นไว้ใช้งานไหนยังไงฮะ
สมัยก่อนสมัยโบราณนี่ก็คือเป็นของใช้ของเจ้านายหรือชนชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นภาชนะชิ้นแรกของชีวิตประจำวัน
อืม ครับ
ตื่นนอนมาก็ตักน้ำล้างหน้าดื่มกินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ โอ้โหเป็นชิ้นใหญ่แต่ไม่เคยรู้แสดงว่าป้าเรียนรู้แบบ หลากหลายแล้วก็ปั้นแล้วก็ทำ
ใช่ค่ะ
ป้าปางกับลุงปื้อนี่ทำเขาเรียกอาชีพเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วนะฮะ
ของคุณลุงนี่คนเดียวก็40กว่าปีของป้าก็ประมาณ20กว่าปีค่ะ
โอ้ โหพูดง่ายๆตั้งแต่เริ่มมาก็40กว่าปีฮะ
ใช่ค่ะ
46 ปี
46 ปีตลอด46 ปีนี้ทำเครื่องปั้นดินเผาอย่างเดียวเลยปะครับ
มันก็มีอย่างอื่นด้วย
ทำอะไรครับ
ไปปลูกต้นไม้ต้นยูคาต้นอะไรพวกนี้ที่เพชรบูรณ์ แล้วก็พอมันโตพอที่จะ
อืม
ใช้อะไรมันได้ก็ตัดขนขึ้น10 ล้อมาส่งขายแถวเนี้ย
อืม ทำไมครับช่วงนั้นเครื่องปั้นดินเผา ตลาดไม่ค่อยดีหรือว่ายังไงป่ะ
เจอบ่อยที่สุดก็คือน้ำท่วมค่ะ
อืม
ก็เตาพังมั่งอะไรบ้าง
ครับ
เราก็ต้องมา modify มาซ่อมแซมเตาใหม่อย่างเงี้ยซึ่งต้องใช้ทุนในการ
ครับ
ทำเนี่ยสูงมากเลย
อืม
ก็เลยท้อเหมือนกันพอดีประกอบกับว่าพลาสติกมาตีเครื่องปั้นดินเผาด้วยแล้วเราอยู่บนเกาะเนี่ยเราส่งออกไปเนี่ย
อืม ครับ
ค่าโสหุ้ยค่าเดินทางค่าอะไรเราจะแพงกว่านอกเกาะ
อ๋อ ครับ
เราก็เลยถอดใจเหมือนกันนะ
อืม
ถอดใจเหมือนกันก็เลยบอกกับคุณลุงว่าไปทำไร่ยูคากันเถอะ
อืม
จากไร่ยูคาก็เป็นไร่สักทองอะไรที่เพชรบูรณ์
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปอยู่ที่นู่นได้ขายโรงกระถางเลยนะคะขายทิ้งขายเลยค่ะ
ขายลงกระถางเลยฮะ อืม
เราขายโรงกระถางไปในปีราวๆ 2537-38 ค่ะ
แต่ก็อยากทราบว่าแล้วเป็นยังไงมาไงถึงหวนกลับมาเข้าสู่วงการการทำเครื่องปั้นดินเผาอีกอะฮะ
ก็มีพรรคพวกโทรไปบอกค่ะว่า
ครับ
พอปี 38 น้ำท่วมใหญ่ไปแล้วเนี่ย
ครับ
สมเด็จพระเทพเสด็จมาที่เกาะเกร็ดค่ะ
อืมครับ
ในแนวความคิดพระราชดำริของในหลวงร.9 ว่า
ครับ
ให้มาบูรณาการที่เกาะเกร็ดนี่ใหม่
ครับ
ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง
อืมครับ
จากวัตถุดิบที่ใช้เยอะๆเป็นโอ่งอ่างกระถางดินใช้ดินจำนวนมากๆเนี่ยท่านก็ให้ย่อส่วนมาเป็นของซิวเนียของเล็กๆน้อยๆไม่ต้องใช้วัตถุดิบเยอะแล้วก็ระดมช่างมาที่มีฝีไม้ลายมือทางด้านแกะสลักเนี่ยให้กลับมาเพราะว่าจากกันไปก็ไปเป็นรปภ.มั่งเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวมั่งอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อืม แต่ไม่ใช่แค่ครอบครัวของคุณลุงคุณป้าเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยค่ะพอปี
ประสบปัญหาหมด
2540
ครับ
ทางการก็มีโครงการประกาศเป็น Amazing เกาะเกร็ดเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เกาะเกร็ดเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
คนก็หลั่งไหลเข้ามาตั้งแต่ชาวไทยต่างชาติอะไรเงี้ยเข้ามาหมดเลยค่ะ
ครับ
ป้ากับลุงก็เลยเคยหันมาว่าบ้านเราก็อยู่ที่นี่
ฮะ
ลองกลับมาทำเป็นอาชีพเครื่องปั้นดินเผาโดยปักหลักเลยไม่ไปทำลงทำไร่อะไรแล้วค่ะ
อืม และที่บ้านธาตุดินเนี่ยครับมีเขาเรียกสินค้ามีความเป็นเอกลักษณ์ยังไงไหมครับที่แตกต่างจากที่อื่นนะครับ
ทำกันอยู่สองคนลุงกับป้าป้าก็ลายของป้า
ครับ
ลุงก็คุณลุงก็ลายของคุณลุงไม่เหมือนกันค่ะแตกต่างกัน
ครับ ต่างกันยังไงลายของลุงเป็นลักษณะแบบไหนและลายของบ้านลักษณะไหนครับ
ผมเป็นของนี้เขาทำลายไทยลายไทยมันก็จะมีสมุดที่อาจารย์เขาเขียนลายไทยอยู่แล้วแต่ของผมนี่
ครับ
มองตามธรรมชาติแล้วก็ดึงธรรมชาติลงมาอยู่ในงานดินของผม
ครับ
แบบงานคุณลุงจะดูมีความเจริญเติบโตมีความเคลื่อนไหว
ครับ
มีความแบบมีมิติซ้อนกันนะ
ครับ
เหมือนกับที่เคยพูดว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ครับ
อย่างนั้นนะแต่ของป้ามันจะเป็นลายแบบ สติ๊กเลย เหมือนว่าลายพุ่มเขาบินก็พุ่มเขาบินบัวก็บัวเลย
ครับแต่ว่าที่นี่มีความเป็นเอกลักษณ์แต่มีสองแบบ
ค่ะ
แบบของลุงกับแบบของป้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับทำมาทั้งหมดมีความรู้สึกคลิกภูมิใจกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างขึ้นมาชิ้นไหนบ้างไหมครับ
มีอยู่ชิ้นงานหนึ่งที่ว่าป้าทำลายบัวรวงผึ้งขึ้นมาค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็ทำอยู่บ้านเดียวเหมือนกันอยู่มาอยู่มาก็จะมีผู้มาติดต่อเข้ามาที่บ้านเนี่ยค่ะก็บอกว่า
ครับ ครับ
อยากได้เป็นทรงคนโทนะแต่ให้เป็นลาย
ครับ
บัวรวงผึ้ง
ครับ
เพื่อที่จะไปลดต้นรวงผึ้งของรัชกาลที่10ตอนนะคะ
ตอนท่านขึ้นครองราชย์
อ๋อใช่ค่ะนั่นแหละ
ครับ อ๋อตอนนั้นก็เลยรู้สึก ภูมิใจ
ก็ภูมิใจมาตั้งแต่บัดนั้นเลยค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ก่อนที่เราจะเอาดินอีกแผ่นหนึ่งโปะลงไปเราต้องทำความสะอาดแป้นซะก่อนเสร็จแล้วเราก็จะใช้มือซ้ายจุ่มน้ำเอาข้อศอกเท้าที่ขาตัวเอง
ครับ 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 อื้อฮือ
หัวเข่าตรงนี้หนีบอยู่นะครับออกกำลังนิดๆดินที่มันหมุนอยู่เราดันสวนเข้าไปพอเราทำถูกจุดปั๊บมันจะนิ่งเลยพอเราดันตรงนี้แล้วตรงนี้ก็แหวก
ครับ ครับ ฮะ
พอมันมีแอ่งอย่างนี้เสร็จแล้วเปลี่ยน
อืม
เอานิ้วโป้งสองนิ้วโป้งกดลงไปตรงกลางเลยนะฮะเพื่อจะทำตัวนี้พื้นของก้นภาชนะ
จริงๆทุกอย่างทุกชนิดก็เริ่มประมาณนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ เอานิ้วชี้ตั้งฉากแล้วก็บีบยกไอ้ตัวนี้ขึ้นมา มันก็จะขึ้นรูปร่างแบบที่เราจะปั้นแล้วว่าจะปั้นอะไรถ้าสมมุติว่าเราจะทำถ้วยกาแฟเราก็ต้องทำ
โอ้โฮ
taper ของก้นมันเข้าไปแต่แล้วเราก็ทำปากมัน ตรงนี้เราจะทำสองอย่างมือเราลากเข้ามาแต่เท้าเราต้องทำให้แป้นมันอยู่
คิวผมแล้วใช่ไหมครับเนี่ยครับ
คุณจำได้ไหมว่าผมพูดอะไรไปบ้าง
พูดจริงจำมันท้ายลืมมันแรกแล้ว แม่มือจุ่มแต่ศอก ลืม
เพราะเดี๋ยวดินมันจะขาดหลุดมือไป
อ๋อ ให้ นี่ผมอาจจะเป็นลายใหม่ก็ได้นะ
ไม่ใช่ลายใหม่ผมไม่ได้สอนแบบนี้
ลุง <laughs> เอาตัวอาจารย์ว่าลูกศิษย์เลยนะ
<laughs> ไม่ เดี๋ยว
ประสบการณ์ล้วนๆจริงๆนะ
ยากเท่าไหร่ ยากประมาณ
9 90 98นะ
ยาก98
ง่ายสอง
ง่ายมันก็ไม่เหลือเลย <laughs> เนี่ย
<laughs>
ไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องใช้เหล็กเลยนั่นไงผมก็ว่าแล้ว
เว้ย นั่นอย่างนี้เขาเรียกอะไรครับลุง <laughs> ผมว่า
อันนี้มันขาดไปแล้วครับมาผสมโลงใหม่ไม่ได้แล้ว
จบข่าว
จบข่าวถ้าคุณจะเอาส่วนที่เหลือนี่ปั้นนี่เดี๋ยวมันเหลือเท่า
เฮ้ย
ถ้วยตะไล
จากถ้วยใหญ่ผมช่วยแต่ไร โอ้ไงครับงานผมว่าสวยมากลุงจะเอาแบบผมไปใช้ก็ได้นะฮะ
มันใช้ได้เพราะว่ามันสวยไปหมด
สวยสวยไปหมดคืออะไรฮะ ไม่เหลือเลยฮะ
เนี่ยค่ะคุณเจอรี่หลังจากที่คุณไปเรียนปั้นมาแล้ว
ครับ
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคุณต้องรู้จักเรียนรู้ในการแกะสลักด้วย
โอ้โหปั้นยังไม่ค่อยเข้าท่าเลยครับแต่มาแกะสลักแล้วนะฮะ
อาจจะถนัดความถนัดไม่เหมือนกันอาจจะถนัดแกะมากกว่าถนัดปั้น
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ฝีมือผมอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ฮะ
ค่ะ ลองดูนะคะ
ครับ
ทีนี้วิธีแบ่งลงลายเนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดคือแบ่งคู่ แบ่ง8หรือแบ่ง10 หรือแบ่ง12
ครับ โอ้โหเป็นไงบ้างครับ
โอ้ใช้ได้นะคะลูกศิษย์ป้า
โอ้โห
คุณมีฝีมือค่ะมีพรสวรรค์แล้วก็คุณก็มาแบบพรแสวงมาที่นี่ด้วย
โอ้โหนี่
ค้นพบตัวเองเจอนะคะเนี่ย
เดี๋ยวนี้บินกลับบ้านเลยฮะ
นี
ตัวลอย่เลยฮะ
เก่งมากนะคะสวยนะคะเนี่ย
ครับ อ๋อแต่ก็ค่อยๆค่อยๆทำผมก็แซมแซมนิดแซมหน่อยก็
ใช่ค่ะก็คือป้าต้องคอยแนะบอกแค่นั้นเองก็เหมือนป้านะคะมีใจรัก
อืม ครับ โอ้ ครับ ลุงปื้อป้าปางครับ ตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงวันนี้ครับ คิดว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับในเรื่องของการเป็นช่างปั้นดินเผาเนี่ย
คิดว่าประสบความสำเร็จค่ะ
ครับอืม
ทั้งสองคนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ในมุมไหนที่เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จและภูมิใจฮะ
ภูมิใจในชิ้นงานผลงานแล้วก็ในการ
ครับ
ผลิตแล้วก็แกะสลักลวดลายที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่ซ้ำใคร
อืม อืมก็ถือว่าน่าภาคภูมิใจนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
และตลาดการขายเป็นยังไงบ้างครับ
แต่ตรงนี้มีข้อด้อยกับทางบ้านเรา
อืม ครับ
คือว่าเราทำการตลาดไม่เป็นค่ะ
อ๋อแล้วแต่ก่อนเราขายใครล่ะครับ
เมื่อก่อนเราทำส่งเขามีโอท็อปมีอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ครับ
ก็จะเฟื่องฟูอยู่ยุคหนึ่ง
อืม
โดยที่ว่ารับสั่งของเราแล้วก็รับของเราไปขายในงานโอท็อป
ครับ
แต่ตอนนี้โอท็อปมันไม่มีด้วยแล้วก็ประสบหลังจาก
ครับ
โลโอท็อปโลแล้วก็จะมาเจอช่วงโควิดนะคะ
โหช่วงโควิดเป็นไงบ้าง
ช่วงโควิดตอนนั้นปีรู้สึกจะปี63 2563ค่ะพอโควิด
ครับ
แล้วก็มาสลับน้ำท่วมแล้วก็มาโควิดเดลต้าอีกทีแล้วก็มาสลับน้ำท่วมอีกที
อืม อืม
เรียกว่า10 ปีเต็มๆที่เรา
ขอซ้ำกำซัด
ลืมตาอ้าปากไม่ได้เลยค่ะ
ลุงปื๊บป้าปางครับ ทุกวันนี้รายได้ที่เราได้มาในแต่ละวันในการใช้เลี้ยงชีพตัวเองมาจากอะไรครับ
ตอนนี้รายได้หลักที่เราจะได้มาในแต่ละวันก็คือ
ครับ
คนเข้ามาเวิร์กช็อปที่บ้านนี้ค่ะ
อืม
Walk in เดินเข้ามาหรือว่าโทรนัดแจ้งล่วงหน้าเข้ามาอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าสินค้าในบ้านแทบจะไม่ได้ทำไม่ได้ผลิตออกมา
อืม
ขายเหมือนก่อนค่ะ
ครับแล้วมันพอไหมครับ
มันก็ ไม่ แทบจะไม่พอค่ะ
แค่ขายคอร์สในการมาเวิร์กช็อปอาจจะไม่ได้พอเลี้ยงชีพเราแล้วพอเจอประสบปัญหาเคยคิดที่จะหาอาชีพอื่นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ป้าก็ดูในจัดหางานอยู่เรื่อยอ่ะก็มีดูแลผู้สูงอายุบ้างหรือว่าต้องไปไหนไกลๆต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็ทิ้งให้คุณลุงอยู่คนเดียวแต่เราคิดว่าเราจากแกไปแล้ว
อืม อืม
แกจะอยู่ยังไงเราดูแลแกดีกว่า
ครับแล้วก็อยู่เป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ครับจริงๆเรื่องการตลาดก็ต้องเป็นคนรุ่นใหม่เรามีลูกหรือหลานที่จะมาช่วยดูเรื่องการตลาดให้ไหมครับ
ลูกเสียชีวิตค่ะ
โอ้กี่ปีนะครับ
ตั้งแต่อายุ16ค่ะปี52ค่ะ
อืมเพราะอะไรครับ
อุบัติเหตุรถยนต์ค่ะ
อืม แหมก็เจอเหตุการณ์หลายอย่างเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้วางแผนอนาคตไหมครับว่า อยากจะเดินทางไปในทิศทางไหนหรือจะวางแผนชีวิตยังไง
ความฝันหรือความมุ่งมั่นของเราก็ยังคิดอยู่ว่า อยู่กับงานดินเนี่ยค่ะ
อืม
แต่ว่า เท่าที่แรงจะมีอยู่
ครับอืม
เท่าที่แรงจะมีอยู่ทำได้แล้วก็
ครับ
คนเห็นคุณค่าของงานดินค่ะ
อืม
อนาคตก็อยากจะ สร้างชิ้นงาน
ครับ
อย่างชิ้นงานของคุณลุงที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณลุงชิ้นงานของป้าที่เป็นเอกลักษณ์ของป้า
ครับ
ก็เป็นที่ สร้างเอาไว้ในบ้านที่เราทำงานบ้านธาตุดินเนี่ยค่ะ
ครับ
ให้เป็นอนุสรณ์หรือว่าเป็นที่ระลึกคนเข้ามาเที่ยวชมอะไรเหมือนก็เข้ามาแล้วได้เห็นงานที่เราสมัยเรายังทำไหวอยู่อะค่ะ
อืม
ผมก็คิดว่าจะฟื้นฟูทำของเก่าที่มันอยู่ในอัลบั้มแล้วเราไม่เคยทำขายอีกเลยมันจะเห็นแต่รูปเท่านั้น
ครับ ครับ
พยายามจะย้อนมาผลิตไอ้นู่นผลิตไอ้นี่เพื่อจะเก็บวางเอาไว้
อืม
ให้คนเขาเข้ามาดูมาชมมาหามาซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับลุงปื๊ดครับแล้วทุกวันนี้มีความห่วงอะไรอยู่บ้างไหมครับ
มันก็ห่วงแรกก็คือห่วงสุขภาพเขานั่นแหละ เขาก็ไปหาหมอโรงพยาบาลเหมือนกัน
ครับ
ปีที่แล้วไปผ่าตัด แล้วพอดีอยู่ไปปลายปีที่แล้วผมก็ตาเสียไปข้างหนึ่งก็ไปหาหมอโรงพยาบาลเดียวกันนั่นแหละ
คือต่างคนต่างเป็นห่วงกัน
อืม
ลุงก็เป็นห่วงป้าป้าก็เป็นห่วงลุงเงี้ยค่ะถ้าเกิดจะให้เดินทางไปทำงานที่อื่นไกลๆคิดว่ามีงานทำในบ้านแล้วเลี้ยงแล้วดูแลแกซะดีกว่าค่ะ
อืม อืม
ขอมีโอกาสสุดท้ายที่ว่าบั้นปลายชีวิตของกันและกันนี่คือต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันต่างคนต่างทำงานในสิ่งที่ตนรักและตนถนัด
อืม
แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมเครื่องปั้นดินเผาไทยรามันที่เกาะเกร็ดนี้แล้วก็อยู่กับบ้านแล้วก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วบ้านธาตุดินเนี่ยค่ะก็ทำอยู่ในบ้านโดยที่ไม่ต้องจากกันไปไม่ต้องจากเป็นนะคะ
อืม ครับ ถึงแม้ชีวิตจะผ่านร้อนผ่านหนาวทั้งสุขทั้งทุกข์มาแล้วมากมายแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่ของลุงปื้อและป้าปรางแห่งบ้านธาตุดินทุกวันนี้ครับยังคงยึดมั่นในการประกอบอาชีพช่างปั้นดินเผาที่มีฝีมือที่โดดเด่นจริงๆครับและหากใครนะครับที่สนใจผลงานที่ดีๆแบบนี้ครับสามารถอุดหนุนสินค้าได้ครับอย่างน้อยก็เป็นการต่อลมหายใจกับเขาทั้งคู่ครับและนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ความฝันหรือความมุ่งมั่นของเราก็ยังคิดอยู่ว่า อยู่กับงานดินเนี่ยแต่ว่า เท่าที่แรงจะมีอยู่ตอนนี้รายได้หลักที่เราจะได้มาในแต่ละวันก็คือ
ครับ
คนเข้ามาเวิร์กช็อปที่บ้านนี้ค่ะ Walk in เดินเข้ามาหรือว่าโทรนัดแจ้งล่วงหน้าเข้ามาอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่าสินค้าในบ้านแทบจะไม่ได้ขาย เหมือนก่อนค่ะ